สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ มันเหตุได้จังไหนเอามุเจ้าว่ามากำนั่นของพวกเจ้า จะได้จะปล่อยนางเอกที่ไม่ปตทเบิ่งดูนี่ได้มากับขั้นอื่นพุ่นอ่ะโบกรถเองเองที่พุ่นว่าผู้ศูนย์หรอบอกพุ่นอ่ะสางผมรูปล้อเสยโบกรถโอ้ยนายใจบังไฟแสนจะได้จังไหนเอาจะได้จะถิ่มนางเอกไว้ปตทเอากูสมานายแห้งแถว โอ้ยแต่สั่งแห้งคัก ให้ถามจากใจจริงนะต่อค่ะ จะได้จะปล่อยนางเอกไว้ปตทถามดูเอา
เพราะว่ามันขึ้นแล้วเนาะก็มาตัว
บ่แม่เอาใครคอยบ่มาเนี่ยผู้ใดสิลำคู่กับหลวงพ่อสกรถามดู
โอ้ถีบลงพุ่นซะเนาะ
ท่านไหน เอ้า ไม่ได้ขึ้นมาเหรอ
เออรัตนวดีอยู่พุ่นปตทพุ่นแม่เอา
รัตนวดีมาซะ
โอ้ยท่อพยักพุ่นเลย
นั่นเมกับบ้านน้ำมันจะต่อแม่รัตนวดีจะจะได้จะถิ่มรัตนวดีไว้ปตทพุ่นแม่เอา
เรามากับ
หูจักซะเนาะว่าพอท่านขึ้นเนาะ
เรามากับต่อ
เอา พูดแค่ว่าพระขึ้นคือประถา
จะแล้วเห็นย่างไปแล้วไหม
เอามาขั้นใดบ่นี่มาขั้นใดบ่นี่
ย่างไปหารถ
เอากระมาน้ำสตอนตัว
เอาที่
คันมันคันมันบ่มีรถมาเนี่ยเอาไผสีน้ำคูพงศกรเอาไผสีน้ำคูนกพงศกร มันบ่มีเลยเด้
เออแม่ก็บ่ได้เบิ่งคือกันเนาะ
เออบ่ได้
ใช่
เกิดไม่ยิงขาหักอีกมื้อนี้ผู้ใดสิแม่น้ำรับว่าจ้าอีเอา
เหมือนกัน
โอ้ยเนาะ
รู้ได้เลยโบกรถแกงเลย
เหรอ
โอ้ยเราตีเหล็กออกไม่งั้นตีมันโกงไม่พ้นนะ
โอ้ห้องน้ำมันต้น
โอ้
ตายแล้ว
ล้าน ล้านมุ่ง
โอ้ยกูเบียดเลยกูนี่เหล็กเรา
กำนันก็จังกลับ
เออ
มานี่เออผมเบียดเลย
จงอ่างทักตัวเตียงไว้แล้วนะ
หยุดหยุดอยู่นี่มีพระเจ้าบ่ผิด
ว่าจังไหน
รัตนาวดี
รัตนวดี
รัตนาวดีเด้นี่
เดี๋ยวรัตนวดี
เออ
เบียดเลย
กำนันจังกล้ากินนางเอกไว้
โอ้ยว่ารถเลี้ยวบ่ผิด
รัตนาวดีละค่ะ
นั่งเบิ้งเสย
นมยิง
ตีกับขางรถมาเลยเหรอ
ดวงวิญญาณนมยิงเด้นี่
ใส่แล้วก็ต้องมาใส่ลาดไปมืออีกอื่นเราไปใต้บ้าน
นายนายนาย
จำนั่นไม่ให้
ล่าสุดทีมรัตนาวดีแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่แย่
มันเป็นแมวเลย
มื้อนี้เด้อค่ะงาน
ตรงห้าง
งานยิวค่ะ งานยิวมื้อนี้งานยิวเนาะมาเด้อจ้าขอบคุณค่ะ
เบียดเลยบ่ต้องว่า